น้องไปตามหาคุณปู่นะครับ เป็นหยังคือบ่ได้เมื่อถามเมื่อไง
ท่านว่าสิมาว่าสิเมื่อก็นอนสั่นตายหนีตายเพื่อไปใช้งานเขา
โอ้
จะมารอบนี้ที่หาคนนี้มารอบนี้
มารอบนี้คนตายหลายแล้วเถอะ
โอ้
คนตายหลายพี่น้องซอยงานผู้นั้นผู้นี้เนี่ยนะครับ กะ เอฟ ซี มันถามหาว่าเป็นไหนคือคุณปู่คือบ่เห็นนะนะ บ่เห็นออกคลิปจักเที่ย ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปนำพี่น้อง เอาน้องงัวมาให้นี่แหละเหตุผลนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต้อมน้อยพี่น้องสุภูสุคนนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องกะ สิพา หลายๆคนนะครับ ผมถามหาคุณปูนะครับ ว่าคุณปูไปใส่นะครับมื้อนี้กะสิเมื่อบ้านพี่น้อง เอา น้องงัวไปให้นะครับน้องงัวไปให้คุณปูนะครับ คืองัวออกแล้วนะครับ มันเป็นงัวแฝดนะครับ ผมจะมีสองน้องนะครับน้องหนึ่งอ้อมกินแบ่งกัน ว่านให้พี่น้องกินอยู่บ้านพี่น้องน้องหนึ่งนะครับ อีกน้องหนึ่งก็สิให้ไปบอดแพ้วกับอันนี้แหละแบ่งให้คุณปูนำกับบอดแพ้วนำพี่น้อง ว่าบอดแพ้วเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนะครับเพิ่นไปติดงานอยู่ เมื่อวานนี่เพิ่นมีงานนะครับเพิ่นบ่ได้กินน้ำก็เลยแบ่งให้บอดแพ้วแล้วก็ให้คุณปูพี่น้อง เดี๋ยวให้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งคุณปูกันนะครับหลายๆคนถามหาคุณปูว่าคุณปูไปไหนนะครับเพิ่นอยู่ไสนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับคุณปูอยู่ กินจังใดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เดินทางด้วยรถ ตัวเองนะพี่น้อง ไปผู้เดียวนะครับนี่เรียกไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ พี่น้องนี่เรียกก็ไป เรื่องเพื่อนนะครับ โอเคพบพอกันบ้านคุณปูกันนะครับ นะพี่น้องตอนนี้นะครับ มาถึงแล้วนะครับ หมดแล้วพี่น้องนะครับ มาถึงที่เรียบร้อย เดี๋ยวลงมาเตือนไปเลย อาไปไหนเนาะ คุณอานะครับ ไม่เห็นคุณอาเลย นี่คุณพ่ออยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
คุณปู
ยังกินข้าวกินข้าว
คุณปูนะครับ ไปถามหาคุณปูคนถามหา
อืม
นี่คุณปูนะครับ พี่น้อง
<laughs>
ลูกเนี่ย
สวัสดีครับ เออมา
คุยกับใครอยู่นี่
หลาน
หลานโทรมา
หายงอแงหายงอแง
ไปยังอีกกัน เพิ่น
เออ หลากินข้าวแม่
คุย เพิ่นคุย
เออ
เพิ่นให้ปูเพิ่นเพิ่นให้ปูแกครับ
กินข้าวกินข้าว
โทรหาปูเพิ่นเพิ่นติดปูพี่น้องเพิ่นติดปูนะครับเพิ่นจะพาไปเลาะ ไปเลาะใส่บุ้มมัน เพิ่นคุยกับหลานเพิ่น
แค่ดอมกินแน่ละบ่
คุณปู่นะครับ
เอาภาพ บางเที่ยงบ่พาไปหาหมอเว้ยบางเที่ยงอ่ะ
เบียงไข่บ่
ใช่
ไข่ยังซองบ่
เดี๋ยว กิน กินข้าวไหมห้าม
คุยกับหลานเพิ่นพี่น้อง ทุกคนถามหาคุณปู่ไปใช้พันมา มัน หลานเฮียนเฮียนไปใช้เฮียน
พานอนไปโรงพยาบาล
เพียงอีก
ไข้
มันไข่บ่
อืม
นาย นายให้ยังทำให้นาง เบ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  มาบ่เล่นบ่ <laughs> เบเบ บ่สบาย หลานบ่สบายโทรหาคุณปู่พี่น้อง เพิ่นพาไปหับกันเล่นเล่นทุกมื้อบอกให้แรงมาไปหับกันเล่นทุกมื้อบ่
อืม
ไปหากันยามมื้อแลง ก็ห่างจากบ้านน้องก็ประมาณ สองกิโลนะครับ จากนี้ไปไปหา
บ่พอกิโล กิโล
กิโลกว่าๆบ่
อืม
ประมาณสองกิโลนี่แหละ
บ่มาถึง
หมอดสองกิโลบ่
มา
บ่ไกลนะครับพี่น้องจากนี้ไปหาคุณปู่ โอ้จากคุณปู่ไปหาหลานบ่ไกลปานใดเอ้าฝนดิน ฝนตกบ้านนี่ อ๋อฝนตกเอาน้องงัวมาให้ ให้แบ่งไอ้ออมไปสู่อันน้องกินน้ำมันหลายอยู่มันนั่น บ่ทันได้ออมมาบ่ทันได้ใส่ผักใส่หญ้า
อืม
อันนี้คือเป็นแบ่งเครื่องมานะครับแบ่งเครื่องกันกับอันแพ้วเผา คือพ่อบ่ทันได้ใส่ผักพี่น้อง คือต้มมาต้มเส้นมาแล้วมันก็หลายอยู่ต้องใส่ผักใส่หยังอีกมันก็สิได้หลายกว่ากันอีก แบ่งให้น้องกันนำแบ่งให้น้องนำว่าซั่น
อืม
คันเมื่อคืนก็อ้อมน้องนึงมันสองตัวเด้
อืมเห็นอยู่เบิ่งเปิดหมูเบิ่งอยู่
เออเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเบิ่งคลิปพี่น้องเพิ่นบ่มาเพิ่นเบิ่งคลิปเอา เพิ่นตามหา ได้สองตัวกำลังกินนม กำลังแย่งนมเก่งอยู่หั่น ได้แฝดตัวแม่อย่างดี แบบดีกำลังดื้อ เรียกว่าเอามาให้กลับเมื่อเอานมให้กินอีก แต่ว่าไปล่ำ บ่ค่อยได้ อยู่ ผู้ดีฝึกให้ไปหอมเอาว่าเอานมให้มันกินเอา ใครยังดูกินเองเป็นอยู่
อืม
เก่งอยู่ หานมกินเองเป็น หานมกินเองเป็นแล้วก็ แม่นั้นก็บ่ดื้อปานใดนำนะ
อืม
เป็นยังอันนั้นอยู่ แล้วคนพี่น้องไปตามหาคุณปู่นะครับเป็นหยังคือบ่ได้เมื่อถามเมื่อไง
ท่านว่าจะมาว่าสิเมื่อก็นอนน้ำตายหนีตายเพื่อไปใช้งานเขา
โอ้
จะมารอบนี้ที่หาคนเลยมารอบนี้
มารอบนี้คนตายหลายแล้วเถอะ
โอ้
คนตายหลายพี่น้องซอยงานเพิ่นผู้นี้เนี่ยนะครับ กะมาดองเพิ่นพี่น้องน้องไม่เท่ากะพารถลงหั่นก็เอาหลานซอยกัน ก็บ่ได้เมื่ออีกนะครับ เอฟ ซี มันถามหาว่าเป็นไหนคือคุณปู่คือบ่เห็นนะนะ บ่เห็นออกคลิปจักเที่ย ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปนำพี่น้อง เอาน้องงัวมาให้นี่แหละเหตุผลนะครับ เพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเพิ่นก็อยู่โรงน้ำนะครับอยู่โรงน้ำกับอัน อยู่กับน้องเพิ่นน้องสาวเพิ่นน้องน้องสาวเพิ่นมาอยู่นะครับ นี่เป็นโรงน้ำพี่น้องเป็นอัน เพิ่น นะครับเพิ่นก็ขายน้ำขายหยังนี่แหละนะครับ รถสองคันไปไปส่งน้ำแล้วนะครับ ก็อยู่นี่แหละ เป็น เถิบอันนี้ คลิปเก่าๆ แต่คนถามหาไปเลยถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่ง เป็นไงสบายดีอยู่บ่
สบายดีอยู่ มันเป็นยัง
บ่เป็นหยังกินข้าวแซ่บนอนหลับ คือเหตุผลนี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าไอ้ คนตายดูว่าซั่นเถาะนะครับเพิ่นได้เพิ่นตายผู้นี้ตายก็ไปซอยงานเพิ่นนะครับ
ตายต่อๆกันเอง
ต่อกันเลยบ่
แล้วผู้หนึ่งสิเอาไปปลา นั่นก็ เป็นอีกล่ะตายอีกล่ะ
วันจัดงานไว้ว่ามันจะเตรียมไว้บ่
อืม
มันเนี่ยครูบาบ่ได้เศร้าแล้วเนาะ
อ่ารายได้ดีครูบาปี
ต่อต่อต่อเลย นะครับตอนนั้นก็เป็นเป็นหน้าเนาะตอนนั้นเนาะเป็นเป็นหน้าตอนนั้นก็เป็นหน้าของพี่น้องเป็น ว่าซอยงานเพิ่นตอนนั้นแหละตอนตอนนั้นมันมาสายงาน ก็ยาวเลยพี่น้องนะครับ ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่มันก็หลายศพหาศพเราที่อยู่นี่
หาครบแล้ว
หาแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ซอยงานนำแหละนะครับคนบ้านนี้เนาะคนบ้านนี้กับ ผู้เฒ่าผู้แก่นำแน่พี่น้องคนรู้จักกันนำนะครับ ก็ไปซอยงานเพิ่นนะครับ เป็นคนบ้านนี้ ซอยงาน ก็สบายดีนะครับพี่น้องสำหรับไปทำให้คุณปู่ก็สบายดีนะครับสบายดี คุณปู่สบายดีนะครับเพิ่นก็ซอยงานกับอันนี้แหละดูแลหลาน เบิ่งหลานเมื่อกี้หลานก็โทรมาว่าหั่นล่ะพี่น้องคุยกันประจำหลานติดคุณปู่นะครับตอนเย็นก็ไปรับไปเล่นน้ำกันพี่น้องประจำนะครับมาเล่นอยู่นี่น้ำแน่บ่พอ มาเล่นอยู่นี่น้ำไปหุ่นน้ำบ่
อืม
ทั้งสองอย่างนะครับ นี่แหละคุณปู่สบายดีพี่น้อง
ไปนอนพุ่น แน่นอนที่แน่
โอ้บางทีก็นอนพุ่นแน่นอนกับน้องนี่น้องสาวมันอยู่อยู่นี่พี่น้องน้องสาวเพิ่นอยู่นี่นอนนี่แน่นอนกับหลานเพิ่นแน่นะครับ แล้วคุณปู่นะครับ เดี๋ยวก็เอาเมื่อบ้านจังหวัดก็เมื่อบันหินไฟเนี่ยนะครับ ตอนนี้บ้านกำลังถมดินไปพี่น้องพันเฮ็ดนะครับให้ดินอยู่ตัวก่อนเฮ็ดกระแพงเลยก่อน เฮ็ดกระแพงเสร็จก็เริ่มเริ่มสร้างนะครับ โอเคครับนะครับบ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับก็คือต้มน้อยก็แบบเอามาให้นะครับเอาแบบเอานี่แหละ คือน้องงัวมาให้พี่น้อง มาแบ่งกันกินมันหน่อยนะครับมันหน่อย ของหน่อยของมีหน่อยพี่น้องก็แบ่งกันกินกันไปก็ออมใส่ผักหลายๆเอานะครับก็ว่ากันนะก็แบ่งให้บอดแพ้วน้ำแน่นะครับ ต้มน้อยก็สิ กลับเมื่อ เอาเห็ดตำลูกอีกนะครับเอาง่วงกินนมนะครับต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็บ่ได้ไปใส่พี่น้องครับเดี๋ยวก็ไปงานอีกแล้วนะครับเดินสายกับบอดแพ้วอีกนะครับเมื่อสิมื้ออื่นนี่บ่ มีงานอยู่หนองคาย หนองคายแล้วไป ปลวกแดงระยอง ไปอ้อมน้อยนะครับพี่น้องโดดหน้าโดดหลัง
ไกลเลยรอบ
รถไกลตลอดเลยนะครับขับงานขับรถเทื่อละเจ็ดแปดชั่วโมงพี่น้องตอนนี้ตอนนี้ครับบ่ค่อยสบายปานใดนะครับเมื่อคืนก็นอนไข้อยู่มีไข้นะครับก็กินยาพักผ่อนนะครับ ก็ดูแลลูกๆนี่แหละปัญหามันก็ สอนวิธีเอานมให้ลูกกินให้นี่หอมไว้ให้มันเป็นเวลาวัดมัดแม่มันมัดมัดลูกมันจังไดเฮ็ดลูกจังไดก็ บอกไว้นะครับแต่ตอนน้อยก็จะไปทำหน้าที่ตัวเองแล้วนะครับคือ ขับรถนี่มันอันตรายพี่น้องผู้อื่นขับแทนก็บ่ได้เพราะว่าบ่เชี่ยวชาญทาง บ่เชี่ยวชาญทางแล้วก็บ่ บ่คล่องแคล่วหรือคือว่ามันอดหลับอดนอนพี่น้องผู้อื่นอดบ่ได้นะครับ ขับรถนี่บ่กินข้าวพี่น้องไม่กินข้าวนะครับตอนไหนหิวอะไรก็บ่กินนะครับคือมันง่วง ผู้อื่นนี่ มาขับแทนนี่ก็ คือสิบ่ไหวนะครับ ต้องหาคนจับเจือนะครับอันนี้คือก็เลยบ่ได้ล่าบ่ได้หยังพี่น้องอยากไปได้ก็เฮ็ดช่วยกันนะครับ ทิ้งกันไม่ได้นะครับนี่แหละคุณปู่ก็ อยู่บ้านนี่นะพี่น้องเห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะครับบ่ได้ไปไสนะครับสบายดีนะครับคุณปู่ก็ได้ โอเคพี่น้องกำลังก็สิกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับคุณปู่ก็สิ เอาให้อาเนาะ ให้อาอาให้อาเพิ่น ออมสู่กันกินนะครับแบ่งกันสู่กันกินกับเพิ่นตอนนี้เพิ่นพา น้องอีกคนนึงไปโรงพยาบาลอยู่นะครับเพิ่นบ่บ่สบายบ่ไข้บ่
อืมไข่
เจ้าก็เบิ่งแหน่ล่ะยันติดไข้ยังปิดแมสไปยังเอาดูแลกันด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่แหละคุณปู่ก็ได้ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ต้อมน้อยร้อยล้านด้วยพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ